สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะเดินถอยหลังในลักษณะลดองศาในการเดิน แต่ก็ยังคงสถิตอยู่ในเรือนราศีเมษเหมือนเดิม และเหตุการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วจึงจะกลับมาเดินเป็นปกติเช่นเดิม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้นมาดูกันครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้ ชาวราศีพฤษภจะได้ใช้โอกาสอันนี้ ทบทวนตัวเองว่าจากในระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษนั้น ซึ่งเป็นภพวินาศอันหมายถึงความเสียหาย ความสูญเสีย ความลับ สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น คดีความ การพลัดพรากจากลา ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ที่ผ่านมาท่านประสบกับเหตุการณ์อะไรบ้าง บางท่านอาจจะสูญเสียเรื่องเครดิต ชื่อเสียง ทรัพย์สินเงินทอง มีคดีความ หรือบางท่านอาจจะมีการฟ้องร้องต่างๆ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกสูญเสียความมั่นใจ ความเป็นตัวของตัวเอง หรือเป็นอะไรต่อมิอะไรที่เป็นปัญหาของท่านจากในระยะที่ผ่านมานี้ แต่พอดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะต้องกลับมาทบทวนดูว่าท่านมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยจุดเสียตรงไหน ให้ต้องนำมาพินิจพิจารณาใหม่อีกทีครับ เพื่อสร้างความหวังสร้างจังหวะสร้างโอกาสชีวิตว่าส่วนดีๆก็จะได้ทำต่อไป ส่วนจุดด้อยจุดเสียก็ปรับปรุงแก้ไขว่าง่ายก็คืออาศัยช่วงเวลาที่เหมาะสมนี้ ทบทวนหาโอกาสใช้จังหวะเวลา เปิดจุดเด่นจุดดีและปิดจ็อบปิดจุดด้อยจุดเสีย เพื่อให้โอกาสดีๆจะได้เกิดขึ้นในปีต่อๆไป สรุปได้ว่าช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนี้ ชาวราศีพฤษภท่านใดที่เคยทำอะไรผิดพลาดมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็ควรรีบแก้ไขเสีย เพราะถ้าทิ้งให้เนิ่นนานไปมันก็จะเป็นเรื่องยาก เพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะๆดีๆ ที่ท่านจะต้องปิดจ็อบปิดปัญหา และจะเป็นช่วงที่ท่านจะได้แก้ไขแก้ตัว และแก้ไขจากลบเป็นบวก เพื่อจะได้พบสิ่งดีๆในปีต่อๆไป ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ